วันนี้เราจะมาปลูกไอ้เม็ดกระท่อมกันนะครับ อันนี้คือเม็ดกระท่อมที่ผมสั่งซื้อมา จากคนในแถวนี้ครับ ราคา100 บาทครับ เห็นเขาการันตีว่าปลูกได้ประมาณ200 ถึง 300 ต้นครับ นี่คือดินครับ ดินทั่วไปครับ ดินปลูกทั่วไป เดี๋ยวผมจะขึ้นวิธีการปลูกให้นะครับ ว่ามีวิธีการปลูกยังไง เตรียมดินไว้ก่อนครับ ก็คือต้องตากแดดไว้ประมาณ1 วันครับ ช่วงนี้แดดไม่มีครับ เพราะว่าฝนจะตกอยู่ ก็เราจะมาเพาะเม็ดกระท่อมกันนะครับ อันนี้ในส่วนของดอกมันนะครับ ผมซื้อมา100เดี๋ยวก็เราจะทำน้ำฉีดน้ำนะครับ แล้วก็เกลี่ยเม็ดลงไป ให้ชุ่มนะครับ ให้ชุ่ม ฉีดให้ชุ่มเลย อีกนิดนึงครับ เพื่อนๆสามารถใช้ อะไรปลูกก็ได้นะครับ กล่องอาหารกล่องอะไรก็ได้ กล่องพลาสติกกล่องอะไรก็ได้ แต่ต้องเจาะรูไว้เรียบร้อยนะครับ สามารถเพาะให้ได้หลายภาชนะนะครับ โอเค ชุ่มนะครับ ดินนี้ต้องตากแดดไว้ก่อนนะครับ1 วันครับ ก็ดินทั่วไปครับ ดิน กระถางหรือดินเพาะปลูกอะไรก็ได้ครับ นี่ครับ ดอกมันนะครับ โอเคนี่นะ เดี๋ยวเราจะ ยีมันออกมานะครับยีมันแล้วก็โรยลงไป ขอโทษนะครับผมถ่ายคนเดียวครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเคครับเพื่อนๆเรา โรยเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเอาดินกลบครับ มันยังเหลืออีกนะครับนี่นะ ยังเหลืออีกสามารถปลูกได้อีกสัก 2-3 กระถาง เยอะอยู่ครับเดี๋ยวผมค่อยทยอยปลูกไปก่อน อันนี้เอาเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ โอเค การปลูกเพื่อนๆต้องจดบันทึกไว้ด้วยนะครับว่าปลูกวันไหนกี่วันโง่นะครับ แล้วก็เป็นของชุดไหน กันพลาดนะครับกันลืม ให้ชุ่มครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้ดินโรยหน้าครับ โรยเบาๆบางๆนะครับ บางๆครับบางๆ ค่อยๆโรยนะครับ ค่อยๆ เกลี่ยให้ดีนะครับ ถ้าต้องการความชุ่มชื้นตลอดนะครับก็ให้หาถุงพลาสติกครับมาสวม มาคลุมเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะหาถุงพลาสติกมาคลุม นี่ถุงพลาสติกครับ ถุงใสนะครับ เป็นถุงใส ก็สวมมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันได้มีความชื้นอยู่ เพื่อดินได้มีความชื้นอยู่นะครับ โอเค เราจะมาติดตามกันว่าใช้เวลากี่วันมันถึงงอกนะครับ เราติดตามตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ